วันนี้ก็ มาพบกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับรอบที่แล้วให้เด่น ศูนย์ สาม แปด ก็เข้ารูดทั้ง สาม และ แปด นะครับ สาม หก และ แปด เจ็ด นะครับ น่าเสียดายมากให้เลข สาม ตัว หก สาม เจ็ด ก็ออก หก แปด เจ็ด ครับ รอบนี้ก็มาว่ากันใหม่รัฐบาลไทย รอบนี้ผมให้เด่น หนึ่ง สาม และ แปด หนึ่ง ตัดให้ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ชุด สาม ตัว สี่ สาม แปด ห้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม แปด เช่นเคยนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็รัฐบาลไทยหลายรอบนะครับเจาะให้ไม่เข้าก็ส่วนมากก็จะเข้าแต่ เลขเด่นเลขรูดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าท่าน ชอบตัวไหนถูกโฉลกกับเลขตัวใด ก็มาลุ้นผลกันเช่นเคยครับสี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกา ว่าแนวทางรัฐบาลไทยเราจะเข้าไม่เข้ารอบนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามโชคดีครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ